ครับ ทีนี้โดยปกติลูกชิดลูกเต๋าเต๋าเต๋านะครับจากลูกเต๋าเนี่ยมีเขาปลูกไหม มีปลูกด้วย สิบปี สิบปีกว่าจะได้เป็นผล ก็นานเหมือนกันเนาะ โอเคขอบคุณมากย่อๆนะครับจากลูกเต๋า พอทำออกมาแล้วกลายเป็นลูกชิดแล้วก็ไปทำอะไรกินต่อ
เอาไปทำของหวานแล้วก็ ตัดตัดของหวานแล้วก็เอาไปทำน้ำเชื่อม
น้ำเชื่อมทำเป็นของหวานทำผสมกับ อะไรก็ได้ของหวานชนิดอื่นขอบคุณมากครับสำหรับเรื่องของ ลูกเต๋าไปเป็นลูกชิดครับสวัสดีครับ
อ่า ลงติ๊กต็อกไหมเนี่ย
ลืมถามชื่อ
ใช้เวลาเยอะครับกว่าจะได้
เดี๋ยว เออเดี๋ยวค่อยไปขยายต่อ
ครับ
แล้วขายไหม
ลืมลืมบอกว่าตัวนี้มันจะคันหน่อยนะครับ
ไม่ไม่ พอเราลงแล้วเขาจะถามว่าซื้อที่ไหน มีจุดให้ผมไหม
นี่ครับสถานี
ถ่ายนี้ไปเลยเนาะ
ครับผมครับ นี่เราปลูกที่สถานีนะครับ พระองค์ท่าน มีรับสั่งเป็นพระราชสวนีให้ให้รักษาพันธุ์ไว้เพราะว่าถูกตัดทำลายโดยไม่มีการ
เออ
ปลูก นะฮะ ก็เลย จะสูญพันธุ์ละ
นั่นแหละผมถามว่า เขาปลูกกันอยู่เนาะ
ทางสถานีก็เลย
อืม
ทำการเพาะแล้วก็ปลูกจน จนเก็บเกี่ยวผลผลิตได้ หมุนเวียนแล้วก็
แล้ว
แจกค่าไม่ทัน
ที่ผมถามน่ะถ้าเขาจะซื้อขึ้นมา ส่วนใหญ่มาซื้อขายกันตามการขายส่งเนาะ ตามทั่วไปเนี่ยมันไม่มีขาย
ตลาดรับซื้อใหญ่อยู่ที่จังหวัดน่าน
อืม
เป็นโรงงาน
ไปจ้าไป มันเก็บไปเห็นแล้วเอาไปจ้าไป
นี่เขาปลูกบ้านสันติสุขอ่ะ
ครับผม
มันไอ้ธงแดงไง
อืมบนดอยมันเหรอ
บนดอย
ดอยมันเย็นท่านน่ะ
แต่ก่อนพูดจักคนสันติสุขจะหลายอ่ะ
ได้กับผมพงนะ
อืมเป็นผู้ใหญ่บ้านอ่ะ
เออแม่
ครับเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
อืม ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
มาได้เจอแกหมอละเบอร์หาย
อืม อันนี้ใหม่กันน้อง
ไหม
ตัวใหม่กะ
ไอ้อ๋อ ไอ้ที่เขาซื้อมากินนั่นกับตัวไหมนี่กัน
อืมไม่ใช่ก้าอันเดียวกันกะ
แม่นกะมาอยู่ในฮั่นเหรอ
เจ้า เจ้านี่
อันนี้มันอยู่ในตัวมันได้อยู่ล่ะ
เป็นแกะออก
เจ้านี่มันอยู่ในเนี่ยเจ้า
ยังไม่ได้แกะเดียวล่ะอ๋อ
มาได้แจ๊ดเจ้าเจ้า
อ๋อแต่เปิ้นมาขายเขาเป็นแกะออก
เจ้า
อืม
อันนี้สาวใหม่เนาะ
เป็นยาจะอี
น้อยบ่ก็หน่อยนะ
เอาเป็นยาจะ
เดี๋ยวเดี๋ยวหน่อยนึง
เดี๋ยวบ่หลายเด้
อ๋อขั้นตอนเป็นยาอีสาวไหม อันนี้ของที่ไหนนี่
เชียงคำเจ้า
ของไอ้อย่างก็บ้าน บ้านอย่างก็ตีนั่น
ลาดวันนะคะ
ไม่ใช่บ้าน วังขอนแดงอย่างก็
มาใจเจ้าอันนี้อยู่เชียงคำอยู่
เจียงเจียงได้ไหนนะ
เชียงคำ
บ้านอย่างก็
บ้านลำซ่าน
บ้าน
ตำบลร่มเย็น
เออบ้านลมเย็นอ๋อลมเย็นมุ่นกะ
เจ้า
อ๋อบนเย็น
บ้านอำเภอเชียงคำตำบลร่มเย็น
อ๋อลมเย็น นึกว่าอยู่เพ่ อย่างก็ทางไหนเพ่
มันกระท้อเป็นผืนก็มีล่ะเนี่ย
เจ้าเป็นผืนก็เอามาอยู่
เนี่ยอยากเปิงแป้งเนาะ
เจ้า
ขั้นตอนมันยากเปิ้งอ่ะ
ผ้าถุงผืนเป็นหลายพัน
ก็จะได้เป็น ขั้นตอนมันยาก
นี่จะได้น่ะ
ตอนมันอยาก
อันนี้นะเจ้าซื้อเมินแล้วมันพันหกเจ้า
เออนั่นน่ะ
ขั้นตอนมันยาก
ก็
ยาก
มาเดี๋ยวนี้มันพันสองเอ่อสองพันห้ากัน
เนี่ย
คนมีตังค์ไม่ได้ซื้อนะไม่ได้ใส่นะ
ขั้นตอนมันยาก
แมน
ขั้นตอนมันยาก
แต่ก่อนมันเมินแล้วผืนนี้น่ะเจ้าฟัง
อืมเป็นขายพันปลายนั่นน่ะ พันปลายสองพันสามพันแล้วแต่งามมางามลาย
เจ้าเจ้าสลาย
โอ้ย
ฟัง อ๋อต้องไปต้มนี่มันถึงออกเป็นเส้นเนาะ การสาวใหม่ อ๋อต้องอันนี้อันนี้มันต้องมาต้มก่อนเนาะครับ
เดี๋ยว
สีสีมันนี่เหรอ
เส้นนั้นมันเหนียวก็ได้จ้ะน่ะ
ทำไมสีมันเหลืองน่ะ
เหนียวขนาดนั้นเจ้า อันนี้
บอกเคยเห็นวิธีทำเปิดเปียก
บ่เหมือนบ่เหมือนบ่เหมือนเวท
มันจะมีสองสายพันธุ์เจ้า มันจะมีไหมขาว
ไหมขาวก็ไหมเหลือง
ค่ะ
อ๋อ ที่ไหมอีสานนั่นของแพรวานั่นแหมยางเนาะ
จ้า มันจะมันจะเป็นอีกอย่าง เพราะว่า ไอ้ที่สีขาว
ของแพรวาไหมแพรวา
เป็นพันธุ์ผสมเจ้า
อ๋อครับผสมอันนี้เหนียวดีเนาะ
เจ้า
อันนี้ไปเนี่ยเสื้อบนอากาเนี่ย
นี่ก็แม่นเจ้า
อืมอ๋อถ้าไปย้อมสีแหมกำนะครับเนี่ย
ค่ะ
นี่ของคนนี้ของคนทำก็สีฟ้า
ขั้นตอนมันเยอะ
แม่ขั้นตอนเยอะ
ขั้นตอนมันเยอะ
อัน
อืมขั้นตอนมันเยอะ
อ๋อต้องต้องมาต้มมันถึงจะออกนี่เนาะ
เม็ด เม็ดละเท่าไหร่ก็เสียนี่หือ เสือไหม
มันอยู่คนละเส้นเนี่ยมันต่อได้จะได้มั้งเนาะ
พันปลายที่เขาซื้อมาพันหาหรือพันสาม
ฮะ
พันหาบอกเม็ดพันห้าเจ้าซื้อมาจัก ซื้อมา
อันนี้มันเหนียวเลยอะไร อันนี้มันเหนียวเลยว่ะ
มันเหนียวเจ้า
ซื้อมา
บ่ได้ริวมันมาอ๋อใจอันนี้ริวไปเลยเนาะ มันจะปั่นเป็นเส้นเลยอ่ะ
ไหมแจ้
หลายเส้น
ใส่อย่างกันนี้
หนึ่งสองสาม
ใส่เข้ามาเลย
โอ้เป็นซาว
ไปเอากลับไปตัด
เส้นน้อยๆนี่เป็นซาวเลยนะน้องเนาะ
ไปเนี่ยหลายขั้นตอน
เจ้า
แล้วมันเลี้ยวเลี้ยวเหลียว
ง่ายๆนะเจ้า
ปกติเขาจะ
ไอ้ที่ไอ้ที่ขาวๆนี่ก็คือ
เจ้า
อืม
ต้อง
ใหญ่มันเจ้าออก
ถ้าถ้า
เคยเคยกินอยู่ครับ
เออไปต้มใส่มะเขือเทศเนี่ยเอายางมะเขือเทศใส่ต้ม
อืม เคยเคยเขาไปซื้อเขากินอยู่
เปื่อย
ก็นึกว่าปานนี่มาแหละ
อาจจะอี้นี่บ่ได้กินนี้กินยากขนาดเลย
อันนี้ต้องต้มมาก่อนเนาะ
อันนี้เป็นไหมใหญ่นะเจ้านี่
ถ้าเป็นดิบๆย่ำได้นะครับเนี่ย
นั่นแหละใส่
นั่นน่ะใส่เช่นมาแต่อยู่คนอยู่นี่ยึดยึดไปไปยิบดูให้ดู
แต่มันสุกแล้วนะเจ้านี่นะกินได้เลยนี่นะ
สาวไหม สาวไหมก็ดูละ นี่โคขุน
โคขุนเนี่ยเหม็น
ไปฟังกลับฝั่งเดิม มีแต่ไข่ไข่ก็มีไข่ขายน้อง อันนั้นเจี้ยเฮ็ดอย่างวะ เนี่ยเฮ็ดเฟียงก็เฮ็ดตีน้องเนี่ยนะ อืม สำนักงานกองฟื้นฟูพัฒนาเกษตรกร วันนี้งาน วันนี้กระทรวงเกษตร อบจพะเยายังแจกปุ๋ยเหมือนเดิมเฮ้ย
ไหน
น้องกันไปกันเรื่อยๆเคียงๆได้ปุ๋ยฟรีแหกอ่ะ เอ๊ะน้องจัดการลงทะเบียนแล้ว แจกปุ๋ยอินทรีย์ ลงทะเบียนเอาปุ๋ยห้าปุ๋ยที่ไหนกะ แจกทุ่มครึ่ง
ได้ละ